สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรม พบกับนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมสาระดีๆทันโลก และมุมมองธรรมะทันธรรม จากการถ่ายทอดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระอาจารย์พระมหาดร.สมชาย ฐานวุฑโฒ ท่านผู้ชมคะ สัมพันธภาพในครอบครัวระหว่างพ่อกับแม่นั้น มีผลต่อความสุขและความสำเร็จของลูกโดยตรงเลยค่ะ ในครอบครัวที่พ่อแม่รักกันนั้น ลูกๆก็มักจะมีทัศนคติที่ดี และมีบุคลิกภาพเชิงบวก แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าครอบครัวไหน พ่อแม่แตกแยกกันทะเลาะกันเป็นประจำนั้น เด็กๆก็จะมีแนวโน้มว่าโตขึ้นเป็นคนคิดลบ ทัศนคติไม่ดีและมีบุคลิกภาพที่ไม่พึงปรารถนาเช่นก้าวร้าวและก่อปัญหาสังคมค่ะ วันนี้รายการของเราก็เลยมาพูดคุยกันเรื่องการประคับประคองชีวิตคู่เพื่อลูก ซึ่งเราจะได้แนะนำถึงวิธีการลดความขัดแย้งและสร้างความสุขในครอบครัวค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรต้องเรียนให้คุณหมอขยายความค่ะ
ครับ ปัจจุบันนี้ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวก็นับวันจะเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าสถิติของการแต่งงานก็มี
ค่ะ
แต่สถิติของการหย่าร้างก็สูง และก็ปัจจุบันนี้ไอ้ปัญหาการหย่าร้างมันบางทีมันเร็วมากนะครับ
สูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ตอนแต่งงานนะฮะโอ้โหทำพรีเวดดิ้งสวยมากเลย
ใช่
ถ่ายรูปซะอย่างดีเลยนะฮะ เตรียมเรือนหอเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างหมดเงินไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
แต่บางทีไม่ถึงปีก็ต้องหย่าร้างกันไป มันเลยมาถึงจุดที่ว่าเราคงจะต้องมีการเตรียมการนะครับ ถ้าเกิดคนคนหนึ่งคิดจะมีชีวิตคู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ควรจะเตรียมการยังไงบ้างนะฮะ ในเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเกิดว่าใครคิดจะมีชีวิตคู่แล้วเนี่ยนะฮะหนึ่งก็คือการเตรียมการของทั้งสองคนเนี่ยจะต้องมีความพร้อมแล้วที่จะอะไรครับ ที่จะเป็นพ่อและแม่
ใช่
ของลูก คือต้องถามตัวเองว่ามีธรรมะอะไรที่จะไปสอนเขา
ใช่ ค่ะมีคุณสมบัติพอไหม
และตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติพอใช่พอไหม ประพฤติปฏิบัติตัวพร้อมที่จะเป็นแบบอย่างไหม
ค่ะ
ไม่งั้นคือลูกออกมาก็เป็นลูกมีปัญหา
ค่ะ
เพราะว่าตัวเรายังตัวไม่รอดนะครับแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ได้
จริงค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นต้นแบบที่ดี
ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นต้องมีการเตรียมตัวก่อน ถ้าเป็นผู้ชายต้องไปบวชก่อน
จริงค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ ก็ต้องไปเข้าคอร์ส
ศึกษาธรรมะ
ใช่ ศึกษาธรรมะ
นะคะ
ก็ไปอบรม5ห้องซะก่อน
จริงๆจะได้เป็นการฝึกนิสัย
ผู้ชายด้วยนะ คือไปเลยไปพร้อมกันเลย ไปอบรม5ห้องซะก่อน
จริงไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ
ใช่ครับ
คุณจะเป็นใครก็ตาม
ถ้าคิดจะแต่งงานนะ ต้องรู้5ห้องคืออะไร
ใช
เพราะว่า 5ห้องนี่มันพื้นฐานที่จะไปสอนลูกได้ไง
่ แล้วสถิติเมืองไทยเนี่ยน่ากลัวจังเลยคุณหมอ
อืม อืม
หย่าร้าง 35%
ใช่ครับ
ที่จดทะเบียนนะที่ไม่จดทะเบียนเราไม่นับ
ใช่ ที่ไม่ต่างหาก ใช่
แล้วประชากรที่จะเกิดจากปัญหา ที่พ่อแม่ทะเลาะกันมีปัญหาเนี่ยนะคะ
อืม
โตขึ้นเป็นคนก้าวร้าวทัศนคติเชิงบวกเนี่ยไม่มีนะคะเป็นคนเชิงลบเนี่ยอีกกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ใช่
ใช่ไหมคะตรงนี้เราต้องมาดู
ครับ อืม
ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำคุณหมอนะคะ
ครับ
สำหรับครอบครัวที่แต่งงานอยู่แล้วเราควรจะทำอย่างไร
อืม โอเคครับแยกเป็น2ประเด็นนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นแรกคือความขัดแย้งในครอบครัวเราจะจัดการยังไง
ค่ะ
ประเด็นที่2นะครับถ้ามีปัญหาหย่าร้างเราจะปรับตัวหลังหย่าร้างยังไง แล้วเราจะอยู่ได้อย่างไรนะครับมี2ประเด็นเราเอาพูดถึงประเด็นแรกก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะประเด็นแรกเลยค่ะ
ก็คือว่า ความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ย เราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับทีนี้ต้องมามองดูก่อนนะว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดความขัดแย้งในครอบครัวเพราะอะไร
ค่ะ
ประการแรกเลยนะครับคือนิสัยส่วนตัวแล้วก็ความเคยชิน
อืมจริงๆ
เวลาคบกันใหม่ๆเนี่ยครับเขาจะเก็บทุกอย่างไว้หมดเลยเอาอกเอาใจโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยนะฮะตัวดี คือแบบว่าอะไรที่อยู่ข้างหลังนี่เก็บไว้หมดเลยแล้วก็เอาอกเอาใจทุกอย่างนะครับแต่พอแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยนิสัยที่มีอยู่ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับเอาออกมาหมดเลยเราก็
คือมัน
พบว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้เราจะต้องพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยนะฮะถ้าไปเรียน5ห้องจะรู้เลยว่ามันจะต้องวางแต่ละห้องยังไงเนี่ยมันจะเข้าใจเลยว่าไอ้นิสัยส่วนตัวและความเคยชินส่วนตัวเนี่ยมันจะต้องหารกันคนละครึ่ง
ใช่
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนตัวเราแต่อีกส่วนหนึ่งเราต้องยกให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับถ้าแบ่งกันคนละครึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะพบว่าชีวิตเราก็ยังไม่เสียเพราะเรายังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเรามอบให้เขาไปแหละเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเรียกว่าทุกคนจะต้องถอดตัวเองลงครึ่งหนึ่งทั้งคู่นะครับเพื่ออะไรเพื่อมาหาจุดร่วมกันไง
ที่สำคัญนะ
อืม
มีกติกาใหม่คือนิสัยดีๆที่จะต้องฝึกทั้งคู่เลย
ใช่ฝึกนิสัยดีๆใหม่ทั้งคู่แล้วหาจุดร่วมกันตรงนั้นแหละก็คือจุดร่วมของ5ห้องเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เอามาทำด้วยกันแต่ตัวเองจะมีอะไรต่ออะไรที่เป็นนิสัยเก่าในอดีตก็เอาอีกครึ่งนึงแบ่งเวลาให้มันชัดเจนแล้วกันอะไรเงี้ยนะครับข้อที่2นะครับก็คือขาดการตระหนักในบทบาทและก็หน้าที่ของตัวเองคือหน้าที่มันมีอยู่2ด้านปัจจุบันนี้ผู้หญิงก็ทำงานด้วยก็เลยคิดว่าอ้าวก็ฉันเป็นคนทำงานด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยมีปัญหากัน
ค่ะ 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 เนาะฉันก็หาเงิน
เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาบ้านเนี่ยเดี๋ยวก็มาคุยกันว่าเอ๊ะมันเป็นหน้าที่ใครกันแน่
อ่า
เมื่อก่อนบอกเป็นหน้าที่ของฝ่ายหญิงพอฝ่ายชายบอกเอ้าก็ฝ่ายหญิงก็ทำงานฝ่ายหญิงก็บอกอ้าวฉันก็ทำงานสุดท้ายก็ทะเลาะกัน
ใช่ฉันก็หาเงินเข้าบ้านทำไมฉันต้องทำงานบ้านแล้วก็เลี้ยงลูกคนเดียว
แล้วเดี๋ยวบางครั้ง ใช่บางทีฝ่ายชายก็บอกเอ้าเรื่องดูแลลูกเรื่องของเธอ
เออเป็นหน้าที่ผู้หญิง
ฉันมีหน้าที่หาเงินไม่ได้นะครับ
แต่จริงๆไม่ได้นะลูกก็ลูกของทั้งสองคนบ้านก็บ้านของทั้งสองคนจริง
ต้องช่วยกันไงครับทุกอย่างต้องแชร์หมดนะ
ค่ะ
การแต่งงานคือการแชร์ลงมาเรามีลูกมาแล้วมันไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทำนะครับมันก็ต้องเลี้ยงเขาขึ้นมาอบรมสั่งสอนเขาขึ้นมาได้ช่วยเหลือกันให้เป็นคนดีขึ้นมาได้นะครับข้อที่3ฮะไม่มีเวลาให้กัน
ใช่ค่ะ อยากจะบอกว่าไม่ให้เวลากันได้ไหมอะนะคะไม่ใช่ไม่มีเวลา
ใช่ความจริงก็คือมีเวลามันมีแต่ไม่ให้นะฮะ
ค่ะไม่จัดสรรเวลาให้กัน
ไม่จัดสรรเวลาให้กันจะเห็นเลยนะครับคืออยู่ด้วยกันน่ะแต่ตัวเองไปอยู่กับโลกของตัวเองในจอแคบๆแค่เนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วบอกโอ้โหเรามีสังคมใหญ่มากเลยนะฮะโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยเป็นสังคมทั่วโลกเลยแต่คนอยู่ข้างๆไม่รู้จักกันแล้ว
เนาะทั่วโลกเลย ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเอาใหม่นะฮะคือว่า
จริงค่ะ
ต้องหาเวลาที่จะเป็นเวลาของกันและกันรู้จักถอดปลั๊กบ้างรู้จักปิดโทรศัพท์มือถือบ้างรู้จักเลิกโซเชียลมีเดียซะบ้างอย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ยเอากี่ชั่วโมงคุยกันนะฮะว่าเป็นเวลาที่เรามานั่งปรึกษาหารือกันคุยกันในรายละเอียดแล้วอย่าเปิดโทรศัพท์ปิดมันให้หมด
ค่ะ จริงค่ะ
ปิดมัน2 ชั่วโมงมันจะตายไหม
นะคนมีเรื่องด่วนเขาก็หาทางติดต่อได้เองแหละ
น่ นั่นน่ะสิครับข้อที่4ก็คือว่าเวลามีปัญหาแล้วเนี่ยครับ ไปใช้ความรุนแรง
โอ้อันนี้รับไม่ได้เลยนะใช้ความรุนแรงเนี่ย
ไม่มีใครรับได้นะครับทั้งฝ่ายชายทั้งฝ่ายหญิงเหมือนกันนะฮะคือไม่มีใครรับได้การใช้ความรุนแรงเนี่ยเป็นเรื่องที่ล้าสมัยมากในชีวิตครอบครัวเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองยังมีความรุนแรงอยู่ห้ามแต่งงานครับไปบวชฝึกตัวเองให้ดีไปเรียน5ห้องนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่หายทำอีกยังไม่หายทำอีกนะแล้วก็นั่งสมาธิทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยมาคิดเรื่องนี้นะครับการตบตีกันการข่มขู่กันนะฮะการโกรธลงมือกันอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะนะคะสำหรับเหตุที่ทำให้แตกแยกกันมี4ข้อแล้วมีแนวทางที่จะเยียวยาไหมคะว่าป้องกันหรือเยียวยาไม่ให้เราแตกแยกกันอีก
ครับ แนวทางที่จะเยียวยาไม่ให้แตกแยกกันนะอาจจะแยกง่ายๆเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับก็คือเราไม่ควรจะพูดจายั่วยุกัน
ค่ะ โอ้ค่ะ
พูดจายั่วยุกันจนถึงขั้นที่ทนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรแล้วเราโกรธจนไม่ไหวจริงๆขอให้ห่างไปสักพักจะดีกว่านะครับคือต่างคนต่างไปหามุมของตัวเอง
ค่ะ
ถ้ามุมของเราคือทำกับข้าวเราก็ไปทำกับข้าวก่อนก็ได้ถ้ามุมเรานั่งสมาธิเราก็ไปนั่งสมาธิไปออกไปในสวนก็ได้หรือออกไปเดินเล่นรอบบ้านก็ได้นะครับอย่าให้มาปะทะกันด้วยวาจาที่ยั่วยุแล้วก็วาจาส่อเสียดประชดประชันกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับพยายามแยกกันก่อนอารมณ์เย็นแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ปัญหามันเกิดจากการไม่ดีท็อกอารมณ์ครับคือมัวแต่ไปสั่งสมอารมณ์นั้นไว้ฮะแล้วก็ทำท่าเหมือนกับว่ายังคุยกันดีอยู่เจอหน้าก็ยิ้มให้กันอยู่แต่พอมีเรื่องอะไรนิดนึงนะเขาจะพูดประชดเรื่องนั้นออกมาทันทีเลยนะแล้วบางครั้งนะฮะถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้ชายก็จะบอกว่าผู้หญิงพูดประชด
ค่ะ ค่ะ จริง ค่ะ
แต่บางครั้งนะครับผู้ชายอาจจะต้องมองไปอีกมุมหนึ่งนะครับบอกว่าผู้หญิงเขากำลังเรียกร้องความสนใจแต่บางทีไอ้สิ่งที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจมาเนี่ยเลยพูดออกไปเหมือนกับประชด แต่ถ้าเราทำความเข้าใจนิดเดียวนะว่าจริงๆคำพูดอันนั้นมันเป็นการพูดแสดงออกว่าเธอมาใส่ใจฉันนิดนึง
ค่ะแค่นั้นเอง
แค่นี้บางทีมันจบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นวิธีเขาเรียก
อย่างนี้
อย่าไปต่อฮะถ้ามีเรื่องอย่างนี้ต้องตัดนะครับ
เรื่องนี้ต้องฝึกสติมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันที่สองก็ควรจะตั้งกติกาเอาไว้นะในครอบครัวเนี่ยว่าถ้าจะโกรธกันไม่ควรจะเกิน1วันนะฮะคนที่มีปัญหาเลิกรากันส่วนใหญ่ก็คือว่าเวลามันค้างใจแล้วไม่เคลียร์ให้มันจบภายในวันหนึ่งครับปล่อยให้มันข้ามวันเมื่อไหร่เสร็จทุกรายเลยนะฮะเพราะว่าเรื่องมันจะบานปลายเพราะอะไรไหมฮะ
ค่ะ จริงค่ะ
ต่างฝ่ายต่างไปปรึกษาคนอื่นไง
ใช่
แล้วถ้าคนปรึกษานะเป็นพ่อแม่เป็นอะไรก็ยังดีนะถ้าเป็นเพศตรงข้ามล่ะสุดท้ายอ้าวเกิดปัญหาขึ้นมา
เข้าใจผิดอีกนะถ้าไม่มีอะไรก็เข้าใจผิดแล้ว
เวลามีปัญหากันชอบไปคุยกับแฟนเก่าเงี้ย
ไม่ถูกเลย
มันไม่ได้ฮะมันไม่ได้แค่แฟนอีกคนมาเห็นอ้าวทำไมไปอยู่ด้วยกันเห็นเลยอย่างเงี้ยถ่ายไปกินข้าวด้วยกันไม่ได้
ค่ะ จริงๆมีปัญหากับใครต้องเคลียร์กับคนนั้นคนที่จะแก้ปัญหาให้เราได้จริงๆถูกไหม
อืม เยอะ ก็อย่าให้มันข้ามวันเพราะข้ามวันเดี๋ยวจะไปคุยกับแฟนเก่าแล้ว
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่คนจะเคลียร์ปัญหาอย่างนี้
อืม
เคลียร์ปัญหาโดยที่ไม่รับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้นมา
ใช่
ก่อนจะเคลียร์ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องคิดวิธีการก่อนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากตัวเราด้วยหรือเปล่าส่วนใหญ่ปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
อืม ครับ อืม
มันไม่ได้เกิดจากคนคนเดียวทั้งสองฝ่ายมีส่วนผิดแล้วอะไรที่เป็นส่วนของเราแล้วที่เราแก้ได้
อืม ใช่ ใช่
นั่นคือถึงจะเรียกว่าเคลียร์แบบรับผิดชอบ
ใช่ส่วนเรื่องของปัญหาการนอกใจกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะปัญหาการนอกใจกันเนี่ยเรามาไล่ดูซิมันเกิดจากอะไร หนึ่งเลยนะฮะคือการระแวง การระแวงกันสงสัยกันเนี่ย มันจะยิ่งส่งเสริมปัญหาการนอกใจกันอย่างที่เราให้ฟังนั่นแหละ
อืม
พอมีเรื่องกันบางทีเราก็ชอบไปคุยกับคนนั้นเพราะเราคุยแล้วรู้สึกสบายใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคนถ่ายรูปครับแล้วก็ส่งมาให้เราดูแล้วก็สุดท้ายเป็นไงคือใช้วาจารุนแรงใส่กันสุดท้ายเป็นไงก็ต้องแยกกัน
ใช่ จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอันนี้คืออย่าหวาดระแวงซึ่งกันและกันคนเรานะตัดสินใจมาแต่งงานกันแล้วเนี่ยมันควรจะคุยกัน นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยฮะหันหน้าคุยกันดีกว่านะครับชงอะไรเย็นๆหรือ ชงอะไรอร่อยๆนั่งคุยกันแบบเย็นๆจิบกาแฟจิบชาไปเรื่อยๆนั่งคุยกันไปปัญหานู่นนี่นั่นค่อยๆคลามดาวลงมาเคลียร์กันเองข้างในอย่าเพิ่งไปให้คนอื่นเคลียร์เลยเจ๊งทุกทีครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะเคลียร์กันเองให้ได้ดีกว่านะปัญหาแรกเลยคือความระแวงสงสัย
ค่ะ
อย่าเพิ่งไประแวงคนเราแหมแต่งงานกันมาแล้วนะ มันก็ต้องหาทางที่จะเข้ามาสู่กันให้ได้นะครับ
ต้องแก้ปัญหาด้วยการตั้งวันแห่งครอบครัวที่จะทำกิจกรรมร่วมกันคุณหมอ
เออ ใช่ครับ
จะได้มีเวลาอยู่ร่วมกันมีเวลาใส่ใจกันอย่างจริงจัง
อืมใช่ครับ
ค่ะ
อันที่สองนะครับแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไป
หึงหวงเกินไป
ใช่คนเรามันทนกันไม่ได้หรอกครับถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแสดงการครอบงำจนเกินเหตุทั้งนอกบ้านและในบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำเหมือนกับว่าตัวเรานี่คือเป็นเจ้าของเขา100%อย่างนั้นมันไม่ใช่ผมบอกแล้วไงว่ามันแชร์กันคนละครึ่งเพราะฉะนั้นต้องให้หนึ่งนะฮะต้อง
ใช่
อย่าไปแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยนะต่างมีสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของตัวเองที่แตกต่างกันเนี่ยมาร่วมกันก็อยู่ร่วมกันคนละครึ่งก็แล้วกันนะครับอีกครึ่งที่เหลือเนี่ยก็คือว่าไปแล้วกันแต่อีกครึ่งเนี่ยมาช่วยกันทำความดีมาทำ5ห้องในบ้านให้มันสมบูรณ์อ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ
ใช่ไหม ครึ่งหนึ่งลงมานะฮะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งครับคือการไม่ขีดเส้นแบ่งให้รักษาสมดุลระหว่างอะไรครับความเป็นส่วนตัวกับการใช้ชีวิตร่วมกัน
อืมจริง
บางคนเอามาร่วมกันหมดผู้ชายเนี่ยครับเขาชอบมีชีวิตส่วนตัวเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยบางทีก็ชอบมีชีวิตที่พึ่งพาแล้วก็อยู่กับเขา24ชั่วโมงเลยไปไหนเกาะติดไปด้วยเดินไปห้องไหนตามไปตลอดทุกห้องอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
คือมันแบ่งเวลาให้เขามีเวลาส่วนตัวให้ทุกคนมีเวลาส่วนตัวและมีเวลาใช้ชีวิตร่วมกัน5ห้องนี่แหละคือสมดุลที่สุดแล้วล่ะ
นะคะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันได้ทุกวันด้วย
นะครับ แบ่งกันชัดๆนะแล้วก็มีขีดเส้นชัดเจนว่าในชีวิตส่วนตัวในชีวิตร่วมกันก็คือต่างฝ่ายต่างมี
ค่ะ ค่ะ
รักษาระดับรักษาขีดเส้นแบ่งอันนี้ไว้ให้ชัดเจนนะครับ
ค่ะทีนี้มาขอวิธีที่จะสร้างสุขบ้างเราลดความขัดแย้งไปแล้วแต่เรายังไม่ได้สร้างความสุขเลยนะเรายังเป็นกลางๆอยู่
อืม อืม อืม
ยังไม่บวก
ครับก็คือการที่เราจะสร้างสุขให้เกิดขึ้นในชีวิตคู่นะครับ
ค่ะ
หลักการก็คือว่าเราจะต้องปฏิบัติ4อย่างแล้วก็ไม่ปฏิบัติ3อย่าง
ค่ะ
ปฏิบัติ4อย่างทำอะไรบ้างข้อที่1คือยกย่องให้เกียรติกัน ข้อที่2นะฮะดูแลกันครับ
ค่ะ
เวลาเจ็บไข้เวลาไม่สบายเอาใจใส่กันบ้าง
ค่ะ
ไม่ใช่ไปเอาใจใส่คนนอกตัวหมดเลยโอ้ที่ทำงานมีปัญหานี่โอ้เข้าไปแก้ไขลูกน้องมีปัญหาเข้าไปแก้ไขอย่างดีแต่พอที่บ้านนะฮะเขาเจ็บป่วยนิดหน่อยไปหายากินเองกินพาราเข้าไปก่อน
อ๋อใช่ใช่ เออ เออค่ะ
อันที่3คือวาจาเนี่ยสุภาพอ่อนโยนข้อที่ 4ก็คือว่าทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยฮะให้ไม่ขาดตกบกพร่องก็คืออะไร5ห้องนั่นนะครับไม่ขาดตกบกพร่องส่วนแนวทางที่3ไม่ก็คือไม่ปฏิบัติ3อย่างนะ1ก็คือไม่ต้องมา
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอย่าเยอะ อย่าเว่นเวอร์นะฮะคือไม่จู้จี้จุกจิกเกินไป
อ๋อแหมใช้ศัพท์วัยรุ่นตามไม่ทัน
ไม่เยอะไม่เว่นเวอร์ข้อที่ 1ข้อที่2นะครับคืออย่าไปแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไป
ค่ะ ค่ะไม่หึงหวงเกินเหตุ
นะฮะแล้วข้อ ใช่และข้อที่3คือมีเรื่องอะไรอย่ามาติกันมากเกินไปนะอย่ามาตำหนิติเตียนจนแบบเสียกันไปเลย
อา จริงค่ะ
ค่อยๆคุยกันดีกว่าแล้วก็ค่อยๆปรับกันค่อยๆคือมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจานั่นเองจบนะครับ
นะ เจอหน้าเอาแต่ติเขาอยู่ด้วยไม่ไหวนะ
เออ ใช่
ค่ะและทั้งหมดเป็นส่วนของทันโลกนะคะในเรื่องของการประคับประคองชีวิตคู่เพื่อลูกในส่วนของทันธรรมพระอาจารย์พระมหาดร.สมชาย ฐานวุฑโฒท่านจะมีธรรมะอะไรดีๆมาฝากติดตามในช่วงต่อไปได้เลยค่ะ
เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ประคับประคองชีวิตคู่เพื่อลูก ต้องมีคำว่าเพื่อลูกขึ้นมาด้วยแล้วนะ ก็แสดงว่าถ้าไม่ใช่เพื่อลูกแล้วล่ะก็อ้าวซายโยนาระต่างคนต่างไปก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้เนี่ยปัญหาการหย่าร้างการทะเลาะเบาะแว้งของคู่สามีภรรยา มีเยอะขึ้นนะ มากกว่าแต่ก่อนเยอะเลย ถ้าเทียบกับสมัยสังคมเกษตรแล้วก็ถือว่าอัตราการหย่าร้างเนี่ยสูงขึ้นมามาก ถามว่าเพราะอะไรเอ่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า วิถีชีวิตของคนปัจจุบันเนี่ยมีความเร่งรัดมากมันมีความเครียดมาก ถ้าสังคมเกษตรก็ยังสบายๆใช่ไหมผู้หญิงก็อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนผู้ชายก็เอาทำการเกษตรต่างๆเสร็จเรียบร้อยปั๊บกลับมาถึงบ้านฝ่ายหญิงก็ดูแลบ้านช่องลูกเต้าแล้วก็ดูแลความสะอาดข้าวปลาอาหารนี่เป็นต้นก็รู้สึกว่าชีวิตก็สบายๆสิ่งอำนวยความสะดวกมีไม่ค่อยเยอะนักแต่ชีวิตไม่เร่งรัด พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยต่างฝ่ายต่าง อารมณ์มันมีความยืดหยุ่น แล้วมีเรื่องกระทบอะไรขึ้นมาฝ่ายหญิงก็ต้องมักจะอดทนเพราะว่า ก็ถ้าจะหย่าร้างสังคมไม่ยอมรับด้วยแล้วจะไปไหนอ่ะ รู้สึกว่าความเป็นอยู่มันต้องพึ่งฝ่ายชายเป็นฝ่ายหาเลี้ยง แต่ยุคปัจจุบันต่างคนต่างทำงานนี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นชีวิตก็ยุ่งทั้งคู่เครียดทั้งคู่เผลอๆบางทีผู้หญิงเนี่ยเก่งกว่าผู้ชายอีกหาเงินเข้าครอบครัวได้มากกว่าอีก ก็มีความรู้สึกว่าทำไมต้องทนด้วย ถึงแม้แยกกันฉันก็เลี้ยงตัวเองได้ความรู้สึกจะอดทนมันก็ชักน้อยลง แล้วอีกอันหนึ่งคือว่าธรรมชาติผู้ชายต้องการความภูมิใจในตัวเองว่าตัวเองเป็น คนสำคัญเป็นผู้หาเลี้ยงครอบครัวพอเจอภรรยาเก่งๆเข้าเป็นไงเอ่ย ชักรับไม่ค่อยได้ ส่วนหนึ่งก็ดีใจนะภรรยาเก่งทำให้มีรายได้เข้าครอบครัวเยอะแต่อีกส่วนหนึ่งมันกระทบอีโก้ไง ความรู้สึกภูมิใจตัวเองก็เลยไปแสวงหาความภูมิใจอย่างอื่นเช่นไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยเพื่อรู้สึกว่าตัวเองยังแน่อยู่มีคนง้ออยู่ มันจึงมีปัญหามีโอกาสเกิดการกระทบกระทั่งสูงขึ้น กว่าในสังคมอดีตเยอะ ในภาวะอย่างนี้เนี่ยทำยังไง จะให้ชีวิตคู่ อยู่ด้วยกันราบรื่นมั่นคง ครอบครัวไม่เกิดความแตกแยกลูกเองก็ไม่เกิดปัญหาขาดความอบอุ่น จะทำยังไงดีเอ่ยมีคนกล่าวเอาไว้เยอะนะ วันนี้ขอฝากไว้แค่2ประเด็นเท่านั้นเอง ถ้าฝากมากเดี๋ยวจะจำไม่ได้งั้นฝากแค่2ประเด็นพอ ประเด็นแรกคือ ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรานี่เคยได้ยินกันมาแล้วทุกคนเลย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เอามาคิดปฏิบัติจริงจัง ขอเอามาย้ำเรื่องนี้อีกครั้งว่า ชีวิตคู่จะราบรื่น ต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ต้องไม่คิดทำโดยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางก็ฉันคิดอย่างนี้ฉันจะทำอย่างนี้เธอต้องมาเข้าใจฉันอย่างนี้แล้วก็มีปัญหาแน่ๆเลยแต่ต้องเป็นว่า ต้องคิดจากมุมเขาด้วย ทำไมเขาพูดอย่างนั้นนะ ทำไมเขาทำอย่างนั้นนะ เขาคิดอะไร ทำไม ต้องพยายามเข้าใจเขา พอเข้าใจเขาแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเอ่ยหนึ่งใจเรามันจะคลี่คลาย พอเราถือใจตัวเองเป็นหลักมันเหมือนกับตั้งป้อมอ่ะมีโอกาสจะกระทบแต่พอเราพยายามเข้าใจเขาเราคลายไม่ตั้งป้อม มันเกิดการเหนี่ยวนำอีกฝ่ายก็จะค่อยๆคลายตามไปด้วย กลายเป็นว่าเราเองเนี่ยสามารถทำให้บรรยากาศในครอบครัว กลมกลืนประสานกันได้มากขึ้น พอเริ่มเอาใจเขามาใส่ใจเรามันจะเกิดผลตามมาอีกอย่างน้อย4เรื่อง อย่างแรกคือเข้าใจเขาไง อ๋อคนเรามันไม่มีใคร perfect นี่นะเราเองสมบูรณ์พร้อมไหม มันก็ไม่ เราเองยังมีข้อบกพร่องเลยที่เขาต้องทนเรา งั้นข้อบกพร่องบางอย่างเขาที่เราจะต้องทนเขามันก็มีอยู่ ก็เริ่มเข้าใจธรรมชาติของเขาเขายังมีข้อบกพร่องจุดอ่อนจุดแข็งอย่างนั้นอย่างนี้นะ มีนิสัย ที่ติดตัวมาบางอย่างที่ปุ๊บปั๊บมันยังแก้ไม่ได้ แม้ต่อให้ตั้งใจแก้บางทีมันยังแก้ไม่ได้เร็วอย่างที่ต้องการหรอก ก็เหมือนตัวเรานั่นแหละบางทีเราก็รู้เรามีนิสัยไม่ดีบางเรื่อง แล้วอยากแก้ด้วยตั้งใจจะแก้ด้วยแต่มันก็จะคอยเผลออยู่เรื่อยเพราะของมันเคยพอเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเริ่มรับได้มากขึ้น เข้าใจเนี่ยไม่ใช่เพราะเข้าใจเขาอย่างเดียวนะ เอาใจเขาไปใส่ใจเราแล้วเราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยไม่ใช่ว่าคอยจ้องจับผิดแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้พอเราเริ่มคิดในมุมเขาแล้วมองมาที่ตัวเราบางทีเราจะเห็นตัวเองอีกหลายๆจุดที่ปกติมองผ่าน จะเห็นชัดขึ้น ประการที่สองที่จะเกิดตามขึ้นมาก็คือว่า เมื่อเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้ว สิ่งที่จะได้ตามขึ้นมาเป็นประการที่สองคือ การให้เกียรติกัน คนเราทุกคนนะต้องการความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่วิธีการจะภูมิใจในตัวเองนะมันมีสองแบบนะ แบบแรกเป็นแบบ ทางทำลายก็คือว่าไปเหยียบอีกฝ่ายลง ให้เขาเจ็บช้ำใจก็รู้สึกว่ายืดว่าเอ้ยเราแน่เราเหยียบเขาลงไปได้นะ อย่างนี้ไม่ดี อีกทางนึงคือว่าพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเก่งขึ้นจนกระทั่งเราภูมิใจในตัวเองได้อันนี้คือการภูมิใจในตัวเองในทางสร้างสรรค์อย่างนี้ดี ไม่ต้องไปเหยียบอีกฝ่ายนึงไปเลย พอภูมิใจตัวเองในความดีตัวเองจริงๆในความสามารถตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยสามารถให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งได้ โดยไม่กระทบอีโก้ของเราเลย เราเคยเห็นคู่สามีภรรยาบางคู่ไหมเอ่ย ที่พอใหม่ๆก็รักกันดีนะพออยู่กันไป3ปี5ปี10ปีปั๊บเริ่มมีคำพูดทำนองนี้ ที่อยู่เนี่ยอยู่เพื่อลูกนะ ถามว่าพูดคำนี้ออกไปแล้วอีกฝ่ายจะคิดยังไงเนี่ย ถ้า สามีพูดอย่างนี้กับภรรยาภรรยาจะคิดยังไง อ๋อนี่แสดงว่าทั้งหมดที่เขาอยู่เนี่ยอยู่เพื่อลูกแสดงว่าตัวฉันเนี่ยไม่มีค่าอะไรเลยใช่ไหมตอนนี้ ไม่อยู่ในสายตาเขาเลยไม่มีน้ำหนักอะไรเลยถ้าไม่มีลูกแล้วก็เขาทิ้งฉันไปแล้ว เขาไม่แคร์ฉันเลยเนี่ย ภรรยาจะเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหน รู้สึกต่ำต้อยด้อยค่าขนาดไหน หรือถ้าเกิดในทางกลับกันภรรยาไปพูดอย่างนี้กับสามี มันก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจไปเหยียบย่ำศักดิ์ศรีและความภูมิใจในตัวเองของเขา ไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลย คำพูดประเภทเหยียบย่ำอีกฝ่ายทำลายน้ำใจอีกฝ่ายเนี่ยถ้ารักจะให้ชีวิตครองเรือนราบรื่นแล้วก็ เราอย่าไปพูดนะ ต้องให้เกียรติกัน จะเป็นหญิงเป็นชายก็แล้วแต่ต้องให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่ง สิ่งที่ตามมาประการที่3คือว่า ไม่นอกใจ ถามว่า อยู่ครองคู่ด้วยกัน ถ้าคู่ชีวิตเราไปมีคนอื่นเนี่ยเราเจ็บช้ำใจไหม บอกโอ้โหรับไม่ได้เลย เหมือนกันพอเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วถ้าเกิดเราไปมี อะไรกับคนอื่นเขาแล้วเขาจะรู้สึกยังไง เขาก็ต้องรับไม่ได้เหมือนกัน งั้นพอคิดเอาใจเขาไปใส่ใจเราแล้วเนี่ยเราจะ เริ่ม ควบคุมพฤติกรรมของเราได้เพราะอย่าลืมนะเรายังไม่หมดกิเลสนะ ตัดไฟต้นลมนะดีที่สุดถ้าเกิดรอให้ไฟมันลุกลามเป็นกองใหญ่แล้วมันดับไม่อยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นทำท่าจะไม่ดีปั๊บเอ้ยไม่ได้ ถ้าเขาทำอย่างนี้คนอื่นเราก็ไม่ชอบใจงั้นเราจะไปทำอย่างนี้คนอื่นไม่ได้ ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันนึกถึงคู่ชีวิตนึกถึงลูกแล้วก็ควบคุมพฤติกรรมของเราให้ ซื่อสัตย์ต่อคู่ชีวิตสิ่งที่ตามมาประการที่4คือ การตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของเราเองอย่างดี พอมองจากมุมเขามาปั๊บ แล้วมาดูตัวของเราเอง เราก็จะพบว่าเอ๊ะเขาคาดหวังเราอะไรไว้บ้างนะ ในฐานะสามีเราทำหน้าที่ของสามี ครบถ้วนดีหรือยัง ถ้ายังรีบปรับปรุงในฐานะภรรยาเราทำหน้าที่เราดีหรือยังถ้ายังรีบปรับปรุง อย่าไปเอาความเคยชินในสังคมยุคอดีตมาใช้กับสังคมยุคปัจจุบัน เช่นยุคอดีตสามีเป็นฝ่ายทำมาหาเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมลุยงานอาบเหงื่อต่างน้ำพอกลับถึงบ้านภรรยาก็ดูแลบ้านช่องเลี้ยงลูกทำอาหารไม่พร้อม แต่ยุคนี้ไปทำงานด้วยกันทั้งคู่ หาเลี้ยงครอบครัวด้วยกันทั้งคู่แต่พอกลับถึงบ้านสามีจะนั่งเอเต้ บ้านช่องไม่ดูแลเป็นหน้าที่ภรรยาทำกับข้าวเลี้ยงลูกถูบ้านเนี่ย มันก็ไม่ถูก มันต้องช่วยกัน จะคิดจากมุมตัวเองไม่ได้บอกก็ฉันเป็นผู้ชายฉันไม่ต้องทำไม่ได้ ถึงคราวสังคมมันเปลี่ยนเราก็ต้องดูจากมุมของเขาด้วย ไม่คิดจากมุมตัวเองถือตัวเองเป็นที่ตั้งเอาความสะดวกสบายความสุขตัวเองเป็นใหญ่แต่ว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์นี่คือข้อแรกเอาใจเขามาใส่ใจเรา ข้อที่สองที่จะฝากไว้วันนี้คือคำว่า รักยาวให้บั่น รักสั้นให้ต่อ เราเคยได้ยินคำนี้มาแล้วกันทั้งนั้นแต่เข้าใจความหมายจริงๆแล้วก็เอามาปฏิบัติหรือยังเอ่ย รักยาวให้บั่นหมายถึงว่าถ้ารักจะให้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันยั่งยืนยาวนานแล้วล่ะก็ให้รู้จักบั่น คืออย่าต่อความยาวสาวความยืด มีเรื่องอะไรขึ้นมาปั๊บตัดให้มันจบ ไม่ไปคิดเล็กคิดน้อยแล้วต่อยาวไปเลยเนี่ยอย่างนั้นมันไม่จบ แต่ถ้าเกิดคนรักสั้นแล้วก็ให้ต่อ ก็ในทางกลับกันคือถ้ารักจะให้ชีวิตคู่จบกันเร็วๆจะได้หย่าร้างกันไปแล้วก็ให้ต่อความยาวสาวความยืดเถอะเดี๋ยวอะได้ทะเลาะกันแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ได้แยกกันอยู่แน่ นี่เป็นอย่างนี้ ไปดูคนที่มีปัญหาหย่าร้าง พบว่าจำนวนมากทีเดียวนะ มีลักษณะอย่างนี้นะ คือมีทิฏฐิมานะ พอเกิดอะไรขึ้นมาปั๊บมันเป็นปมในใจแล้วไม่ยอมคลายปมนี้เลยด้วยความถือทิฏฐิเนี่ย ทำไมเขาอย่างนี้แล้วก็ไม่ยอมให้อภัยไม่ยอมคิดในการที่จะสมานไมตรี เหมือนกับตั้งป้อมตัวเองขึ้นมา แล้วไม่ยอมคลายตัวเนี่ยมันก็ประสานด้วยกันไม่ได้ ลิ้นกับฟันน่ะอยู่ในปากด้วยกัน ยังมีปัญหากระทบกระทั่งกันเลย ทั้งที่ลิ้นก็เป็นลิ้นของเรา ฟันก็ฟันของเราบางทีเคี้ยวข้าวฟันยังไปกัดโดนลิ้นซะเป็นแผลเลยเจ็บจี๊ดขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตคู่อยู่ด้วยกันไม่มีใครสมบูรณ์โอกาสกระทบกระทั่งกันเกิดแน่นอนแต่พอเกิดอะไรกระทบกระทั่งขึ้นมาแล้วเนี่ยมันต้องรู้จักให้อภัยกันสิ เราเองยังไม่สมบูรณ์เลยนี่นะจะผิดพลาดอะไรไปบ้างนี่ก็หยวนๆกันไป แล้วอย่าถือเอาทิฏฐิมานะเป็นที่ตั้ง รักยาวให้บัน ตัดเรื่องนั้นลงแล้วก็ยิ้มออกมาเถอะแล้วให้อภัยกัน แล้วก็โอเค ถึงตอนนี้เขาพลาดเราให้อภัยเขาบางคราวคราวหน้าเราพลาดเขาจะให้อภัยเราด้วยมันก็จบ แต่คนที่หย่าร้างกันก็คือว่ามันเกิดเรื่องมาแล้วมันเป็นปมในใจ คลายไม่ลงอ่ะ ชาตินี้ให้อภัยไม่ได้อีกแล้วต่อไป ถ้าอย่างนี้แล้วเราก็มีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรู้จัก สังเกตตัวเองจัดการความคิดตัวเองด้วยนะสองข้อนี้สัมพันธ์กันเมื่อรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วแล้วก็การรักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้น แล้วชีวิต คู่ของเราก็จะยั่งยืนขึ้นลูกเต้าเองก็อบอุ่นใจเพราะพ่อแม่อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีครอบครัวก็ร่มเย็นเป็นสุขแล้วมีความเจริญก้าวหน้า เจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาถ่ายทอดธรรมะทันธรรม วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วล่ะค่ะ แต่ท่านผู้ชมยังสามารถติดต่อรายการได้อยู่นะคะ ทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ dmc.tv รวมทั้งติดตามธรรมะของพระอาจารย์ได้ทาง Facebook ฐานะวุฒโธสตอรี่ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณชมรมแทงตลอดในธรรมที่สนับสนุนรายการด้วยดีมาโดยตลอด วันนี้นายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมทีมงานรายการทันโลกทันธรรม ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ